สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องพัสดุกันนะคะ
ตามมาติดๆแต่เช้า
แต่เช้าแต่ว่ายังไม่ได้แกะแต่ว่านี่นะคะ ให้แกะได้แล้ว อันนี้เอาลงไปก่อนพี่ เดี๋ยวเราจะแกะนะคะอ๋อกล่องนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าคืออะไร
ใช่ละโอเคใช่ละใช่ละ
มีดน้อยปะอ่ะไปซื้ออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่แกะก่อนค่ะ
อืม
นี่นะคะ กล่องนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ
มีอะไรในกอไผ่
มีอะไรในกล่อง เดี๋ยวเราลุ้นกันเลยนะคะ
โอ้ของแม่หญิง
ของแม่ยิง แม่ยิงนี่หมายถึง
ผู้หญิง
อ๋อของผู้หญิง
จะไปจะมาคนเอ้า
อุ้ยดูก่อนนะคะ
เลือกดู
นี่
มันมีอย่างแน่น่ะ
ว้าว อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดูทีละชิ้น <coughs> อันนี้เขาเรียกว่ามิสโดนัทนะคะนี่ทำก้าวผมอะไรผมนี่ อันนี้แหละอ่าอันนี้ก็โดนัทนะคะ โบเป็นยังไงเนาะโบ เดี๋ยวดูก่อน อุ้ยมีครบหมดเลยค่ะ กระเป๋ามีพวกกิ๊บพวกอะไร มีลิปสติกด้วย มีหวีด้วยนะคะ อืมอันนี้อะไรเนาะโอ้ อันนี้นะที่เสียบผมนะนี่
โอ้นี่อันนี้ค่อยต้องการ
อะไรต้องการ
ดอกอัญชันห้าแสก
โอ้ดอกอัญชันห้าแสกอ๋อ อันนี้เป็นที่หนีบผมนะคะ โอ้ ของ gift shop gift shop เอฟ ซี นี่นะคะ gift shop เอ๊ะ อะไรมีซองด้วยนะ คือมีซองขาวมาพร้อมแล้วพี่น้องก่อนนี่
ต้องขาเขาไว้ขนาดเดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวมันสิตกใจ
ซองขาวอันซื่นโอ้ขึ้นหนาแท้เนาะ
อืมเมล็ด
โอ้ อันนี้ดอกอัญชันแบบห้าแฉกบ่โอ้ อันนี้ดอกอะไรนี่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 เม็ดหยังเม็ดอันเดียวกันนี่บ่
บ่นะ
อืมเดี๋ยวเราต้องถาม
เดี๋ยวเขาถาม
เออ เดี๋ยวค่อยถาม มีพวกกิ๊บมีพวกน้ำมันนวดนะคะ เอฟ ซี นี่
คล้ายๆถั่วเนาะ
โอ้อันนี้นะรอนดัดผมหรือเปล่าที่เขาทำกัน โอ้มีครบเบิร์ดเดอร์ค่ะเด้อเดี๋ยวจะเอาเข้าไว้ที่เดิม อืมแบบนี้ก็มี อันนี้อะไรหมวกเหรอ โอ้มีซ่อนไว้อีกนะคะนี่
ของพี่สาวนะว่าอันนี้
ว้าว อืมโอ้ เอฟ ซี นี่นี่ยังน้อนี่
ลายผม
พี่เป่าผมบ่
อืม
เออเฮ็ดบ่เป็นละพอแห้ง มีหมวกด้วยนะคะอืมอันนี้นะน่าจะเป็นผ้าพันคอไว้ยามหนาว
อาทายที่ซองขาวมีอะไรเอ่ย
ซองขาวไม่ทราบไหนๆนะดูสิ
อืม หนาเลยนะ
หนาอีก เอ๊ะพ่อนิ่มพูดแบบในๆถ่ายให้จับดูก่อน
หนาด้วย อืม พอ
เออเป็นนุ่มๆ
อืม นี่ดูตา
ถุงน่องหรือเปล่า <laughs> อะไร <laughs> ตาใหญ่ๆใช่ไหม
มดใหญ่สนี
โอ้ยเงิน เงินทั้งนั้นเลย มีเม็ดมาด้วยนะคะโอ้รอบคอบ
เขา เอาไว้ใช้ในงานมั้ง
อืมอ่ะ
กลัวฟันหลอจะออก
เก็บไว้ก่อน ฟันรอก็พ่อนิ่มกับแม่ออฟเนี่ยแหละ เออ
อันนี้เตรียมปลูก
เออเอาไว้ซักเตรียมปลูกนะคะ
เอาเก็บใส่ไว้เด้อเพื่อเจ้าออก
อ้าวเก็บไว้ทุกอย่างเลยแล้วก็เอาไว้นั่นมาติดไว้เด้อ ถือไปหมดนี่แหละ แกะดูแล้วนะคะ มีแต่ของสวยๆงามๆกระจุกกระจิกนะคะนี่ โดนัทนะคะนี่ก็ เป็นพวกกิฟต์นะคะแล้วก็หวีลิปสติกนะคะอ้าว นี่ โอ้เต็มลังปิดแล้วจะได้ปิดได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ในคือเขา
นี่นะคะเดี๋ยวมาดูลังนี้ต่ออืม นี่นะคะอันนี้แกะแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้ให้ เอฟ ซี ดูแอนแอนแอน มาแล้วนะคะ
แม่นเบิ่งแล้วบ่
ยังไม่ได้ดูอันนี้
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
โอ
นั้น
้
เลิกไปกับเขา
อ้าวเฮ็ดเลนเฮ็ดหัวแถวนี้
อันนี้ซองเห่า
เสื้อลูกไม้แกะเลยพ่อแกะเลย
เอ้า เพิ่นบ่จักจับของผู้หญิง
จับโลดเพื่อเพื่อจะอยากได้
คันอันใส่เมื่อคืนนี่ใครแน่อยากจับอยู่ คันอันบ่ใส่น่ะบ่อยากจับปานใด ปึ๊บ
โอ้สีขาว เอาแทกใส่เจ้าบุงรู้พอดีบ่ <laughs> โอ้ยเฮ็ดไปได้เนาะแขนกระดิ่งนะคะนี่
อ้าวหนึ่งตัวผ่านไป
อืม มีรองเท้าด้วย นี่ โอ้ รองเท้าสวยจัง
โอ้มีเสื้อกับรองเท้าเราเกิดใช้ได้ป่ะนี่
เออขี้ตุ่มด้วยอันนี้ก็ โอ้รองเท้า นี่นะคะ มีรัดส้นด้วยนะ เวลาเดินจะได้สะดวก อืม
สามเก้าสามเจ็ดสามแปด
อืม เพราะว่าเบอร์สามแปดนะคะแม่ออฟ น่าจะใส่ได้
คือหลายเบอร์แท้ล่ะ
มีกี่เบอร์
สามเก้าสามเจ็ดแปดใช่ไหม
สาม อ๋อ เขาบอกว่าใส่ได้ทั้งสาม สามแบบ
บ่
จ้า ได้แล้วนะคะได้รับแล้ว
มันต้องพี่ใส่แล้วแบบนี้
สวยอยู่ นี่เป็นรองเท้านะคะรัดส้น
โอ้ ถ้าเป็นประเทศไทยนะเบอร์นี้บ่
อืม เพื่อนมีหลายประเทศเหรอ
ยู เอส เอ นะเบอร์แปด
อ๋อ
เขาให้เบิ่ง
เบิ่งตามนั้นเนาะ โอ้ เขาก็เฮ็ดสลัดอยู่ตัวนี่ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ
แกะเอาเมล็ดออกแล้วนะครับเดี๋ยวจะติดไว้
ได้เรียบร้อยแล้วเอาไปเหมือนเดิม
นี่ไว้เพาะปลูก
อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ใส่วันงาน จะได้เดินสะดวก ถ้าส้นสูงนี่เดี๋ยวก็ล้ม <laughs> นั่นเลยน่าจะเป็น อ่า ดอกอัญชัน
เดี๋ยวนะ
อันเดียวกันนะ เบื้องนู้นเม็ดมันนะมันแตกนะ
แม่นยังด้วยด้วยเนี่ย
บ้านไม่รู้โรยบ่อีหยัง ใส่ เบิ่งคอยเบิ่ง อะไรนะ สาวสาวกล้วยบ่ อะไร อุ้ย อะไรตกลงมานะ
อยู่เฉย
จิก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 
หญ้าห้าม
อ่า ตอนนี้พ่อนิ่มสงสัยนะคะ มันไม่ค่อยชัดเนาะ อีหยังเนาะบัดนี้
รวยรวยสุดท้ายนี่แหละ
รวยๆ
อืม
เออ รวยๆก็รวยๆล่ะ
ยารวยมันยัง อืมเอ้า แล้วค่อยถาม
นี่ค่ะ เอฟ ซี ทำยำหรือว่าต้มจืดเนี่ย โอ้โห สวยมากเลย วันก่อนคุณแม่ก็ให้ลูกชายมาเด็ดตรงนี้นะ นี่เอายอดไปกิน มีสองต้นนี่ก็
เอาน้ำมนต์พรมเพิ่นแน่
ฮะ
เอาน้ำมนต์พรมเพิ่นแน่
น้ำมนต์ก็ให้กินแล้วเด้มื้อเที่ยงนี่
บ่
เออ
ฝั่งนี้คือ
ลดแล้ว แต่อันนี้นี่ไม่ได้หดนี่
เดี๋ยวมันก็คืน
อืม
มื้อแรงมันก็คืน
งามมากเลยค่ะนะคะ นี่แหละ บ่ายๆค่ำๆแล้วนะคะ ทุกคนทุกท่าน บรรยากาศก็เริ่มหนาวมาแล้วค่ะ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นหวัดเป็นไอแบบโอ้โหนะคะ เร็วมากเลย เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ